สวัสดีครับผมมาลองเสียงนะครับตัว Yamaha นะครับผมนี่นะฮะเป็นเซ็ตลูกค้าฝากขายตามนี้เลยนะครับผมนะ Yamaha นะครับนี่นะฮะ StagePas 400 BT มี Bluetooth ในตัวนะครับผม แล้วก็สามารถร้องคาราโอเกะได้นะครับโดยใช้ไมค์ลอยมาเสียบที่ตรง Input นะฮะ3-4 ตัวนี้ได้เลยแล้วก็ Input จาก CD ก็ได้นะครับตอนนี้ต่อช่อง Input นะฮะ CD ลองคร่าวๆนะลองเสียงเบื้องต้นนะครับผมอันนี้นะฮะนี่คือช่องนี้นะฮะนี่นะฮะ ลำโพงก็จะออกนี่แหละครับเสียงดีมากนะ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะช่องทางติดต่อครับร้านเปิด 9:30 ปิด 5 โมงเย็นร้านหยุดทุกวันศุกร์นะครับผม เนี่ยครับลดเสียงนะฮะเพิ่มเสียงนะฮะ อันนี้เนี่ยฮะปรับได้ เบสนะฮะเบส นี่นะ เนี่ยนะอันนี้เสียงแหลมครับ ปรับได้หมดเลยนะครับผม อันนี้ volume นะฮะหรือมาปรับ master ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ นะ ถ้า Bluetooth ก็กดตรงนี้ค้างจนไฟกระพริบแล้วก็หาได้เลยนะครับ เนี่ยนะ ไฟจะกระพริบต้องกดให้ไฟกระพริบนะ เนี่ยฮะมันจะกระพริบแล้วเราก็มาเลื่อนช่อง Input ตรงนี้คือ Bluetooth นะฮะ เนี่ยนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้คือลองเบื้องต้นนะฮะ เดี๋ยวนะครับอันนี้เปิดปิดเครื่องนะฮะ เดี๋ยวดูด้านหลังครับ อันนี้ก็เสียบ แจ็คเสียบกับลำโพงได้เลยนะครับผมเนี่ยนะฮะ นี่ฮะด้านหลังของลำโพงนะฮะ โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากครับผมขอบคุณครับ